ปีนี้เป็นปีที่ไทยกับจีนได้เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งของประเทศจีนนั่นก็คืองานเทศกาลไทย หรือว่าไทยเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า นะครับ ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบ ครับ และเน้นความสำคัญของ Creative Thailand หรือว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับ
Welcome everyone to Chaoyang Park for the twenty twenty-five Thai Festival in Beijing. ปีนี้อีกปีอีกอย่างหนึ่งที่เราจัดพิเศษก็คือเราได้ Creative Economy นะครับสินค้าไอเดียใหม่ๆ Soft Power ของเราเนี่ยที่จะสะท้อนออกมาในรูปของอาหารก็ดีนะครับในรูปของวัฒนธรรมที่เป็นไทย
ที่เลือกอีสานมาโชว์เนื่องจากว่ามันจะได้สอดคล้องกับธีมของทางเทศกาลไทยเฟส ก็จะเสนอเหมือนกับ Creative Pulse ก็คือการเต้นของหัวใจสีสันของชีวิต
ท้ายสุดเนี่ยก็ทำให้คนไทยกับคนจีนเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับเราก็หวังว่ามีคนไปท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นโดยเริ่มจากการมาดูงานเทศกาลไทย
ผลไม้ไทยส่งออกมายังประเทศจีนได้ถึง ยี่สิบสอง ชนิด ซึ่งมากที่สุดในบรรดาประเทศทั่วโลกนี้ที่ส่งออกมาในประเทศจีน ปัจจุบันถึงแม้ประเทศจีนจะเปิดตลาดให้ประเทศอื่นส่งเข้ามาได้หลาย ๆ ประเทศ แต่ว่าประเทศไทยในส่วนของทุเรียนไทยเนี่ยก็ยังถือว่าครองใจผู้บริโภคชาวจีนในอันดับหนึ่งในส่วนของผลไม้ไทยอยู่
จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะงานไทยเฟสติวัลปักกิ่งปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นณลานกิจกรรมใกล้กับศาลามิตรภาพไทยจีนในสวนสาธารณะเฉาหยางกงหยวน ด้านหลังของดิฉันนะคะ คิดว่ามีคนจีนและคนต่างชาติมากกว่าหลายหมื่นคนค่ะเข้าร่วมตลอดทั้งงาน
ปักกิ่งเป็นหนึ่งในหกแห่งที่กระทรวงการต่างประเทศเลือกชูธงในเทศกาลไทย ภายใต้แนวคิด Creative Thailand เพราะจีนเป็นตลาดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ชั้นนำระดับโลกมีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์
ปีนี้อีกปีอีกอย่างหนึ่งที่เราจัดพิเศษก็คือเราได้ Creative Economy นะครับสินค้าไอเดียใหม่ๆนะครับที่เป็นของไทยเนี่ยมานำเสนอกับคนจีนเราเห็นสินค้าเหล่านี้ที่ห้างเนี่ยก็จะมีวางจำหน่ายให้เลือกให้เลือกซื้อนะครับแต่ว่าปีนี้ตัวอย่างมาให้ดูเราจะเห็นของหลายๆอย่างที่มันเป็นเป็นยูนิคมากของประเทศไทยก็ดูได้รับความสนใจจากจากคนจีนมาก
เป็นสินค้าของใช้แต่ว่ามีความร่วมสมัย
มีความร่วมสมัยก็มีความทันสมัยมีความเก๋ๆนะครับแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยดี Soft Power ของเราเนี่ยที่จะสะท้อนออกมาในรูปของอาหารก็ดีนะครับในรูปของวัฒนธรรมที่เป็นไทยท้ายสุดเนี่ยก็ทำให้คนไทยกับคนจีนเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับเราก็หวังว่ามีคนไปท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นโดยเริ่มจากการมาดูงานเทศกาลไทยปีนี้จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวจีนที่ไปประเทศก็ยังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเราก็ยังอยากจะส่งเสริมให้มากขึ้นถ้าเทียบกับหลายๆปีเนี่ยก็เรายังมีศักยภาพต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนได้มากกว่าที่เป็นอยู่
สำหรับงานไทยเฟสครั้งนี้นะคะ มีไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ครั้งนี้เป็นเป็นโอกาสพิเศษเพื่อฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสมาที่สวนเฉาหยาง ซึ่งก็เป็นสวนสาธารณะที่เป็นเรียกเป็นที่นิยมของคนจีนอยู่แล้วนะครับ
ที่เฉาหยางพาร์คก็มีศาลาใช่ไหมคะ
ครับ ครับคือศาลานี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับของไทยและจีน
ค่ะ
โดยโครงสร้างมันคือหอระฆังนะครับซึ่ง
หอระฆัง
เมื่อตอนที่เราครบความสัมพันธ์ สามสิบ ปีเนี่ยทางรัฐบาลไทยก็ได้มอบหอระฆังนี้ให้กับรัฐบาลจีน ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของของความสัมพันธ์ไทยจีนที่จับต้องได้แล้วก็มองเห็น
เดี๋ยวจะชวนท่านทูตค่ะพาเดินชมบูธ
ครับ
ค่ะ
โชคดีนะครับปีนี้เรามาจัดที่
ค่ะ
สวนเฉาหยาง ซึ่งเราได้พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเพราะนั้นก็เลยเป็นโอกาสให้ พี่น้องคนจีนที่มาเที่ยวสวน
ค่ะ
ได้ได้ได้มาสัมผัสมิติใหม่ๆของของประเทศไทยนะครับ เราก็ต้องการจะส่งเสริมในมิติเรื่องการศึกษาด้วยนะครับเพราะว่า คนจีนก็ไปศึกษาต่อที่ประเทศไทยเนี่ยจำนวนมากเยอะนะครับอวนะครับที่อยู่ที่ปักกิ่งก็เชิญชวน
ค่ะก็เยอะ ค่ะ
มหาลัยของไทยเนี่ยได้มาพบปะกับ กับนักเรียนพบปะผู้ปกครองของจีน แล้วก็นำเสนอว่า
ค่ะ
มันมีสาขาวิชาอะไรนะครับมีแพ็กเกจอะไรบ้างดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของเรานะคะจริงๆเรามีหลักสูตรหลายหลักสูตรปัจจุบันนะคะของเราเนี่ยเป็นความร่วมมือหลายที่มากเทียนจินนะคะก็คือจะเป็นที่ส่งนักศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจการบินท่องเที่ยวก็จะส่งไปที่กุ้ยหลิง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในของจีนอาเซียนก็ส่งไปที่หนานหนิงค่ะ
ก็เห็นว่ามีหลักสูตรในเรื่องของอาหารเพื่อการชะลอวัย
สำหรับดูแลผู้สูงอายุด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นสังคมผู้สูงวัยก็ค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะคนจีนก็เหมือนกัน
อืม คนอายุมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันก็ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็ทำให้อายุยืนยาวครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวชวนท่านทูตเดินอีกนิดนึงค่ะ
ดีครับ เราก็มีร้านอาหารเนี่ยกว่า ยี่สิบ กว่าร้านของ ซี พี เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ร้านอาหารไทยอีกหลายร้านเลยครับมานำเสนออาหารตัวโชว์ของเขาในร้านนะครับก็ให้เอามาโชว์กันที่นี่นะครับได้ตามไปทานกันที่ร้าน
งานไทยเฟสก็เป็นอีกความหวังหนึ่งที่จะได้มาชิม
ใช่ใช่แล้วก็จริงๆถ้าจะแนะนำก็ต้องเป็นอาหารที่ปีนี้เป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ก็คือต้มยำกุ้ง
อย่างไรอ่าต้มยำกุ้ง
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นได้รับการขึ้นทะเบียน กับยูเนสโกด้วยว่าเป็นอาหารที่มีวัฒนธรรมพิเศษกับ เฉพาะตัวซึ่งทางสถานทูตเองก็จัด food demonstration มาสอนการทำต้มยำกุ้งนะครับให้กับให้กับประชาชนชาวจีนที่ที่อยู่ในงานด้วยแต่ละร้านกันแน่นกันหมด
แน่นๆกันหมดเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับเป็นไงฮะวันนี้
อ่านี่ฮาวค่ะ
ขายดีนะครับเอาอาหารที่เรียกว่าเป็นที่รู้จักของไทยเนี่ยมานำเสนอนะครับเราเห็นอย่างอย่างอย่างเป็นข้าวขาหมูนะครับอันนี้ได้เป็น
ค่ะ ไอ้ข้าวขาหมู
กะเพรา
กะเพรา
กะเพราหมูสับใส่กุ้งนะครับจริงๆอาหารไทยก็โดยรวมเป็นที่นิยมนะครับของของคนจีนหลายคนที่เราอาจจะกลัวว่าคนจีนไม่ทานเผ็ดคนจีนไม่ทานอาหารรสจัดจริงๆไม่จริงนะครับร้านอาหารเนี่ย
ค่ะ
เขาก็พยายามจะ ให้ให้รักษาความดั้งเดิมเอาไว้นะครับ
ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของทุเรียนไทยอะค่ะก็จะนึกถึงถึงความพรีเมียม
ปัจจุบันนี้ทุเรียนไทยเราก็ยังถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในในประเทศจีนในแง่ของจำนวนที่นำเข้ามานะครับคนจีนที่ทานทุเรียนเป็นแล้วก็ชื่นชอบเนี่ยจะสามารถบอกได้เหมือนกันว่ารสชาติทุเรียนไทยเนี่ยมีความแตกต่างจากทุเรียนอีก สามสิบประเทศที่เหลือสิ่งที่น่าจะต้องเป็นการส่งเสริมคือทำยังไงให้คนจีนนิยมทานทุเรียนแบบไทยๆเป็นการสาธิตการปอกทุเรียนนะครับเพราะว่า ทุเรียนที่ไทยนำเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทุเรียนสดนะครับทุเรียนที่ตัดตัดจากสวนนะครับแล้วก็เอามากับสดๆทานสดๆเพราะนั้นคนจีนที่ซื้อทุเรียนลูกไปเนี่ยถ้าเขารู้วิธีปอกดีๆนะครับรู้วิธีการ เคาะเคาะเสียงฟังเสียงหรือว่ารู้ว่าเนี่ยมันกำลังเวลาวันนี้ต้องทานหรือพรุ่งนี้ต้องทานเนี่ยเขาจะได้ทานทุเรียนที่อยู่ในสภาวะที่น่าทานที่สุดครับ
เหมือนกับว่ายกสวนผลไม้ไทยมาไว้ที่เฉาหยางพาร์คกันเลยนะคะ
ถูกต้องครับเป็นโอกาสดีที่เราจะนำผลไม้ไทยนะครับมาให้ผู้บริโภคชาวจีนได้รู้จักความหลากหลายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ไทยเราส่งออกมายังประเทศจีนได้ถึงยี่สิบสองชนิดซึ่งมากที่สุดในบรรดาประเทศทั่วโลกนี้ที่ส่งออกมาในประเทศจีน
ด้านหลังเราก็เป็นผลไม้อย่างทุเรียน
ใช่ครับ
น้อยหน่าลำไยนะคะ
ใช่ครับอย่างทุเรียนอย่างที่ทราบกันดีทุเรียนก็จะเป็นผลไม้ที่ อันดับหนึ่งที่เราส่งออกจีนมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ปัจจุบันถึงแม้ ประเทศจีนจะเปิดตลาดให้ประเทศอื่นส่งเข้ามาได้หลายๆประเทศแต่ว่าประเทศไทยในส่วนของทุเรียนไทยเนี่ยก็ยังถือว่าครองใจผู้บริโภคชาวจีนในอันดับหนึ่งในส่วนของผลไม้ไทยอยู่เพราะว่าในปีที่ผ่านมาก็ก็ส่งออกได้เป็นอันดับหนึ่งในส่วนแบ่งตลาดของจีนครับถ้าจากสถิติถ้าเทียบกับห้าเดือนแรกของปีหกเจ็ดถามว่าสัดส่วนก็อาจจะลดน้อยลงนิดนึงด้วยปัจจัยหลายๆปัจจัยด้วยฤดูกาลของทุเรียนปีนี้ออกช้ากว่ากำหนดนิดหน่อยแต่ว่าก็ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาซึ่งเราคาดการณ์ว่าปีนี้การนำเข้าทุเรียนไทยของประเทศจีนเนี่ยจะประมาณกับปีที่แล้วซึ่งประมาณสักอยู่ที่ประมาณสัก แปดแสนถึงเก้าแสนตันครับซึ่งถือว่าเป็น
ตัวเลขที่
ตัวเลขที่ดีอยู่ตอบรับจากผู้บริโภคชาวจีนค่อนข้างดีครับ
ดูอย่างตรงนี้นะคะก็เห็นว่าทุเรียนค่อนข้างที่จะบอกมีคนลุมซื้อเยอะมากเลย
ใช่ครับพอเรามาจัดแสดงจำหน่ายซึ่งทุเรียนที่เรามาจัดจำหน่ายเนี่ยจะเป็นทุเรียนคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมที่เราเข้ามาเพราะฉะนั้นผู้บริโภคจีนที่มาทานทุเรียนเราเนี่ยก็จะอยากซื้อซึ่งเราก็เลยมีทุเรียนในเชิงของผู้ประกอบการไทยที่เข้ามาจำหน่ายทุเรียนให้กับผู้บริโภคชาวจีนได้ตรงนี้เลยก็สามารถคัดสรรแล้วก็สามารถเลือกทุเรียนได้ตามความต้องการของลูกค้า
ผู้ประกอบการนะคะนำทุเรียนขายกิโลละเท่าไหร่คะ
ที่นี่จะเป็นลักษณะของห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลจะประมาณยี่สิบเก้าหยวนครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับงานนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับทุเรียนที่เราเข้ามาตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นทุเรียนที่คัดพิเศษเพราะฉะนั้นคุณภาพก็จะค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็มีความหลากหลายให้กับผู้บริโภคได้คัดเลือกเพราะว่าผู้บริโภคมีความหลากหลายอาจจะชอบในส่วนของทานเนื้อแข็งเนื้อนิ่มไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะมีความหลากหลายให้ผู้บริโภคได้เลือกครับ
ซึ่งก็เห็นว่าอันนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนไทยเรามีเยอะเนาะเป็นร้อยชนิดแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เปิดในตลาดจีนที่คนเข้ามาชอบเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนของหมอนทองแต่ทุเรียนพันธุ์อื่นๆที่เราทำนำเข้ามามีหลากหลายสายพันธุ์นะไม่ว่าจะเป็นก้านยาวกระดุมพวงมณีเรามีหลากหลายครับกระทรวงเกษตรของเราเองพยายามที่จะเปิดตลาดสินค้าเกษตรตัวใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลไม้เองซึ่งปัจจุบัน ยี่สิบสอง ชนิดปัจจุบันเราขอเปิดตลาดไปอีกสามชนิดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอินทผลัมผลสดแล้วก็สละแล้วโดยส่วนของมะยงชิดมะปรางหวานเราก็พยายามที่จะเปิดตลาดเข้ามาซึ่งในอนาคตถ้าเปิดได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ เกษตรกรไทย ผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยปัจจุบันก็มีกลุ่มที่รักสุขภาพแล้วก็มีกลุ่มที่ หาสินค้ารูปแบบใหม่ๆซึ่งในส่วนของ Future Food ในส่วนของไข่ผำซึ่งเราก็พัฒนาแล้วก็ควบคุมมาตรฐานจนสามารถส่งออกได้ในหลายประเทศอย่างยุโรปอย่างอเมริกาแล้วก็ส่งออกได้แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามที่จะลองเปิดตลาดในจีนดูซึ่งจากการทำงานนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น น้ำไข่ผำหรือในส่วนของโกโก้กาแฟที่ผสมในส่วนของโปรตีนจากผงจิ้งหรีดเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็คนจีนก็ สนใจเหมือนกันเอ๊ะมันมาจากแมลงจริงๆหรออะไรเงี้ยแล้วก็รับประทานก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแมลงแล้วก็ เราก็ชูในส่วนของคุณค่าทางโภชนาการที่ค่อนข้างสูงครับผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยก็ชอบในส่วนของ สินค้าใหม่ๆที่มีความแปลกครับ
ก็จะเป็นโอกาสให้กับเกษตรกรไทยนะคะแล้วก็ให้กับประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในปีนี้ก็คือว่าเราชูธีมในเรื่องของอีสานใช่ไหมคะท่องเที่ยวอีสาน
ถูกค่ะ เพราะว่านอกจากนั้นนะที่เลือกอีสานมาโชว์เนื่องจากว่ามันจะได้สอดคล้องกับธีมของทางเทศกาลไทยเฟสก็จะเสนอเหมือนกับ
ค่ะ
Creative Pulse ก็คือการเต้นของหัวใจสีสันของชีวิต ซึ่งเทศกาลของอีสานแล้วก็วิถีชีวิตคนอีสานเนี่ยมีความเรียบง่ายแต่สนุกสนานแล้วก็มีสีสันค่ะ
เห็นว่ามีกิจกรรมทำกันด้วย
ใช่ในในบูธของท
งานศิลปะ
ทนะคะก็จะมีกิจกรรมทำมีสองเวิร์กช็อปด้วยกันเวิร์กช็อปแรกเป็นการทำตุงตุงเป็นยังไงตุงที่เราทำเป็นตุงไส้หมู
ค่ะ
ตุงไส้หมูจะเป็นตุงสีสีสีที่แขวนโชว์อันนั้น
อ๋ออย่างที่เห็นอยู่
ถูกค่ะแล้วเขาจะชาวอีสานเนี่ยเขาจะมาทำตุงมันจะมีแกนคุณอยู่เห็นไหมมันจะมีแกนแบบหกแกนกับสี่แกน
ค่ะ ซึ่งมีความพิเศษยังไงคะผอ.
ก็คือมันมันจะเหมือนกับการเชื่อมโยงของใยแมงมุมตุงที่เขาทำสำหรับบูชาในวันที่สำคัญจะทำให้คนที่ทำเนี่ยแล้วก็เอามาแขวนน่ะได้ขึ้นสวรรค์ประมาณนั้นเป็นความความเชื่อของทางภาคอีสานเนาะอันเนี้ยเราก็ได้จำลองมาให้เล็กๆน้อยๆก็ทุกคนคนที่มาร่วมงานเทศกาลไทย
นุช ค่ะ ค่ะ
ในครั้งนี้เนี่ยก็ชอบกันมากเลยค่ะมาต่อแถวยาวเลยและอีกอันนึงอ่ะเป็นผ้าเขียนทองอาจจะเป็นไทยกลางนิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่พิเศษแล้วก็เป็นผ้ามงคลเหมือนกันเป็นผ้าเขียนที่ทำขึ้นมาเพื่อใช้ในงานมงคลจริงๆเขาใช้ในงานพระราชพิธีต่างๆอันนี้เราก็จำลองมาให้ทดสอบทดลองทำกันในบูธทอด้วย
เราเน้นในเรื่องของการโปรโมทด้านการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะปีนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะเน้นโปรโมท Five Must Do in Thailand โดยเน้นไปที่ภาคอีสานนะคะเรามาเริ่มกันอันแรกก็จะเป็น Must Taste Must Taste ที่ทุกคนที่ต้องไปกินที่อีสานก็จะมีส้มตำแล้วก็ลาบซึ่งรสชาติจะแซ่บนัวเป็นรสชาติของอีสานนะคะทั้งเผ็ดและเปรี้ยวซึ่งคนจีนจะชอบมาก Must Try นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องลองก็คือกิจกรรมซึ่งเป็นมวยไทยมวยไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ทุกภาคเลยก็มีทั้งภาคกลางแต่จริงๆอ่ะภาคอีสานก็มีมวยของมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะถ้าไปภาคอีสานน่ะก็ต้องไปลองต่อยมวยแบบภาคอีสานนะคะแล้วก็ must buy must buy เนี่ยก็จะเป็นของที่ระลึกของภาคอีสานพอไปถึงภาคอีสานปุ๊บไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นเราก็ต้องไปซื้อผ้าไหมท้องถิ่นของภาคอีสานนะคะไปสุรินทร์ก็มีผ้าไหมสุรินทร์ไปอุดรก็มีผ้าไหมอุดรอันนี้ต้องซื้อติดมือกลับบ้านให้ได้นะคะแล้วก็ must see นะคะภาคอีสานก็คือจะสามารถไปดูเทศกาลของภาคอีสานได้ที่ใกล้จะมาถึงเนี่ยก็จะมีเทศกาลบุญบั้งไฟเนาะแล้วก็เทศกาลผีตาโขนเทศกาลผีตาโขนเนี่ยเป็นเทศกาลเกี่ยวกับ การละเล่นของการทำเอาหน้ากากมาเขียนสีซึ่งเขาจะใช้เล่นกันในงานบุญของภาคอีสานเนาะอันนี้อยากจะให้ทุกคนไปดูให้ได้ที่ภาคอีสานมีเสน่ห์มากค่ะแล้วก็อันสุดท้าย must see เนี่ยคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จะต้องไปตามไปดูให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะก็คือที่บุรีรัมย์พี่รุธอยากจะแนะนำว่าเดี๋ยวมันจะมีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นตรงกันสิบห้าประตูของปราสาท
ค่ะ
หินพนมรุ้งที่บุรีรัมย์ค่ะขอให้ไปดูที่ได้ทีนี้เนี่ยบูธของทอทในวันนี้เนี่ยเราก็จำลอง
รุ้งนะคะ ในวันนี้ ค่ะ
ภาพของภาคอีสานมาบางส่วนเท่านั้นเองมาดูที่นี่แล้วถ้าอยากถ้ายังไม่จุใจขอให้เดินทางไปภาคอีสานของประเทศ
ค่ะ ก็ให้ติดตามบินไปที่ประเทศไทย
ถูก ถูก
งานไทยเฟสปักกิ่งปีนี้เป็นเหมือนจุดนัดพบระหว่างคนจีนและคนไทยได้มารวมตัวกันที่นี่ ทั้งยังมีผู้ติดตามผ่านการถ่ายทอดสดเทศกาลไทยทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์ปักกิ่งดิฟไลท์กว่าแสนคน และยังมียอดไลค์กว่า สามแสนครั้ง ซึ่งได้เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนการชื่นชมวัฒนธรรมกันและกัน นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้สวัสดีครับ